พี่เปาครับซิงค์ลมกับชุดน้ำเนี่ยผมควรเลือกอะไรดีครับ
อันนี้คำถามโลกแตกนะ ไม่มีคำตอบที่แน่นอนหรอก บางคนอาจจะชอบลม บางคนอาจจะชอบน้ำ บางคนบอกว่าพัดลมเนี่ยดูแลรักษาง่ายกว่า บางคนก็บอกว่าชุดน้ำดูแลรักษาง่ายกว่า คือมันมองคนละมุมตลอดไง ข้อดีของซิงค์ลมเนี่ยมันอาจจะแบบมีปัญหา สมมติพัดลมไม่หมุนเราก็แค่เปลี่ยนพัดลม ถ้าเป็นชุดน้ำเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามา อย่างเช่น ตัวปั๊มน้ำ น้ำรั่ว หรือว่าตัวพัดลมเองพัดลมอะไรที่มันไม่หมุนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าตัว heat sink เองถ้ามันยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งระบายความร้อนได้ดี แต่ว่าถ้า heat sink ลมใหญ่ๆเนี่ยมันจะไปบังบอร์ดทั้งหมดอะสิชุดน้ำระบบปิดเนี่ยความใหญ่ของมันเนี่ยจะถูกเทไปที่หม้อน้ำถูกต้องไหมเพราะว่าหม้อน้ำจะเป็น 2 ตอน 3 ตอนอะไรจะถูกแปะไปที่เคส แต่ว่าตัวบล็อกเนี่ยตัวบล็อกมันจะกลมๆเล็กๆทำให้มันไม่บังบอร์ด มันไม่บังแรมแล้วมันทำให้ Air Flow ภายในเคสเนี่ยดีขึ้น เพราะว่ามันไม่บังอะไรเลยนึกออกไหมอะไรเดียวกันเนี่ยมันคงฟันธงไม่ได้ คือแล้วแต่ความถนัดและความต้องการของลูกค้าดีกว่าว่าอยากให้เครื่องตัวเองนั้นอ่ะมันจะเป็นซิงค์ลมหรือชุดน้ำนึกออกปะ